สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมายินดีนะคะยินดีกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะแล้วก็ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการนะคะเน้นว่าผู้พิการต้องมีบัตรผู้พิการนะคะถ้าไม่มีบัตรผู้พิการก็ไม่ได้นะคะทุกคนในรอบแรกนะคะเขาอนุมัติเงินแล้วส่วนกลุ่มอื่นๆนะคะก็ต้องรอนะคะแต่ว่าทางรัฐบาลเขาก็จะไม่ล้มเลิกนะคะทุกคนกลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะและก็ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการนะคะครม.เนี่ยเขาอนุมัติแล้วเพียงและเขาก็รอโอนนะคะเพียงแต่ว่ารอทุกคนนะคะต้องไปผูกพร้อมเพย์พร้อมเพย์นี้นะคะพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะไม่ใช่พร้อมเพย์ที่เราเข้าใจว่าพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์นั้นไม่ได้นะคะทุกคนและผูกกับธนาคารอะไรก็ได้นะคะที่เรามีบัญชีอยู่นะคะที่เรามีบัญชีอยู่จะกี่เล่มก็แล้วแต่นะคะให้เราไปเช็คดูนะคะว่าบัญชีไหนที่เราผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้นะคะไม่ต้องไปเปิดบัญชีใหม่ให้มันยุ่งยากเลยนะคะทุกคนขอบอกว่าไม่ต้องไปเปิดบัญชีใหม่ถ้าเรามีหลายๆเล่มเนี่ยมันจะต้องมี1เล่มนะคะที่เราผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนไว้นะคะและก็ขอบอกว่าทุกคนให้ทำก่อนวันที่ 25 กันยานะคะสำหรับคนกลุ่มแรกนะคะและก็ทางรัฐเขาก็จะเริ่มโอนให้กับคนกลุ่มแรกนี้นะคะวันที่ 25 26 27 และก็ 30 นะคะอ้าวแล้วทำไม 28 29 สงสัยไหมคะก็คือติดเสาร์อาทิตย์ค่ะโอนไม่ได้นะคะและเขาก็จะโอนตามเลขท้ายนะคะของบัตรประชาชนนะคะเลขท้ายนี่คือเลขบัตรประชาชนเราที่มี 13 หลักนะคะด้านหน้านะคะไม่ใช่ต้องพลิกไปด้านหลังนะคะก็คือด้านหน้าของบัตรประชาชนนะคะให้ดูตัวสุดท้ายนะคะตัวแรกตัวอะไรไม่ต้องดูเลยนะคะให้ดูตัวสุดท้ายนะคะว่าของตัวสุดท้ายของเรานั้นนะคะเป็นเลขอะไรนะคะถ้าเป็นเลข0นะคะก็โอนตั้งแต่วันที่ 25 เลยเราก็รอรับกันได้เลยนะคะส่วนเลข 1 ถึงเลข 9 นะคะก็โอนตามวันเวลาที่เราได้แจ้งไปในคลิปหน้าก่อนนี้นะคะลองไป ดูคลิปก่อนหน้านี้ของเราได้นะคะแต่ว่า ทุกคนนะคะที่อยู่ในกลุ่มแรกบังเอิญบอกว่าฉันติดธุระนะฉันมาผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ 25 กันยาเนี่ยไม่ทันแน่เลยอันนี้หมายถึงคนกลุ่มแรกนะคะถ้ามาผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่ทันนะคะก่อนวันที่ 25 นะคะทางรัฐเขาก็จะโอนให้นะคะเขาไม่ได้ว่าทิ้งของคุณไปเลยนะคะเขาโอนให้นะคะแต่ว่าเขาก็ต้องเลื่อนออกไปนะคะเพราะว่าเราผูกพร้อมเพย์ไม่ทันวันที่ 25 ถึงวันที่ 30 นะคะอันนี้แล้วแต่ตามบัตรหมายเลขบัตรประชาชนของเราตัวสุดท้ายนะ เขาก็จะโอนให้แต่โอนช้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเราผูกพร้อมเพย์ไม่ทันวันที่ 25-30 ภายในเดือนกันยาเนี่ยนะคะ ถ้าเราผูกพร้อมเพย์ไม่ทันนะคะ เราไปทางรัฐนะคะ ทางรัฐเขาก็จะไปโอนให้เราอีกนะคะ ก็คือวันที่ 22 ตุลา 22 พฤศจิกา แล้วก็ 22 ธันวานะคะ ทางรัฐเขาก็จะโอนให้แต่ว่าช้าไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไปผูกพร้อมเพย์ไม่ทันนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดบอกว่าโอ้โหอยากจะได้ในเดือนกันยานี้ทำยังไงล่ะ คุณก็ต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนของคุณให้ทันภายใน 30 กันยานะคะ ก็ต้องตาม อันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับเลขบัตรประชาชนตัวสุดท้ายของคุณนะคะว่าวันไหนนะคะ เราก็ไปผูกพร้อมเพย์ให้ก่อนให้ทันก่อนวันที่เขาจะโอนให้เรานะคะแต่ถ้าติดธุระมากมายจริงๆยังไงยังไงนะคะ คุณก็ต้องไปทำให้ทันภายในเดือนธันวานะคะ ก่อน 22 ธันวานะคะทุกคน ถ้าคุณทำไม่ทันหลังวันที่ 22 ธันวาไปแล้ว ขอบอกว่าเสียใจด้วยนะคะ ทางรัฐเขาไม่ให้คุณแล้วนะคะ นี่หมายถึงกลุ่มแรกนะคะ ไม่ใช่กลุ่มที่2และกลุ่มที่3นะคะ อันนี้พูดถึงเฉพาะกลุ่มแรกนะคะ ต้องทำให้ทันติดธุระมากมายยังไงนะคะ ถ้าอยากได้นะคะ ก็ต้องทำให้ทันก่อนวันที่ 22 ธันวานะคะคนที่มีบัตรผู้พิการนะคะ ที่จะได้ก็ต้อง 16 ปีขึ้นไปใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ยินดีด้วยสำหรับผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการตอนนี้นะคะ เขาให้ไม่จำกัดอายุแล้วนะคะทุกคน ซึ่งแต่ก่อนนั้นนะคะต้อง 16 ปีขึ้นไปถึงจะได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ให้มีบัตรผู้พิการนะคะ ไม่ต้องถึง 16 ปีก็ได้นะคะ ทุกคนยินดีด้วยและผู้สูงอายุนะคะ และผู้พิการนะคะ 2 กลุ่มนี้นะคะ ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการด้วยนะคะ ก็คือ ทั้ง2กลุ่มนี้นะคะ ไม่ต้องไปผูกพร้อมเพย์แล้วนะคะ เพราะว่า ทางรัฐเนี่ยเขาได้โอนเงินเดือนนะคะ ที่คุณได้รับทุกเดือนทางไหนนะคะ เขาก็จะโอนเงิน 10,000 ให้คุณทางนั้นยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณได้รับ เบี้ยผู้พิการนะคะ ที่มีบัตรผู้พิการนะคะ ที่คุณได้รับทุกเดือนทางธนาคารออมสิน สมมุตินะคะ ทางธนาคารออมสิน และก็ผู้ที่สูงอายุนะคะ ก็คือมีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วได้รับ เบี้ยคนที่สูงอายุนะคะ ทางธนาคารออมสินนะคะ สมมุตินะคะคุณก็จะได้รับเงินหมื่นทางธนาคารออมสินเช่นกันนะคะ คนสองกลุ่มนี้ไม่ต้องไปผูกพร้อมเพย์แล้วนะคะ เพราะว่า ทาง ออมสินน่ะเขาก็ผูกพร้อมเพย์ไว้ให้แล้วเพราะว่าเราได้รับเงินเดือนทุกเดือนทางออมสินนะคะอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะคุณอาจจะได้รับเงินทางธนาคารอื่นก็ได้นะคะอันนี้แค่ยกตัวอย่างว่าถ้าคุณได้รับทางออมสินทุกเดือนนะคะก็คือหมายถึงเขาได้ผูกพร้อมเพย์ไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเงินหมื่นก็จะโอนมาให้คุณทางออมสินนะคะหรือธนาคารอื่นที่คุณได้รับเงินทุกเดือนนั่นแหละค่ะส่วนกลุ่มที่3นะคะคือกลุ่มที่คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็คือไม่มีโทรศัพท์นะคะแล้วก็เป็นผู้ติดเตียงเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีโทรศัพท์ใช้นะคะบุคคลต่างๆนะคะที่โทรศัพท์ไม่มีนะคะหรือมีแล้วทำไม่เป็นนะคะผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุทั้งหลายแหล่นะคะผู้สูงอายุอันนี้ก็ต้องไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะก็คือเป็นบุคคลต่างๆนะคะไม่มีมือถือไม่มีอะไรพวกนี้นะคะทุกคน เดิมเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนนะคะเดือนตุลานะคะแล้วก็บุคคลนี้นะคะกลุ่มนี้นะคะก็อาจจะได้เป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตด้วยนะคะจะอาจจะไม่ได้เป็นเงินสดแต่ว่าขอบอกว่ายังไงก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อๆไปด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน จากคลิปนี้แล้วคิดว่าทุกคนก็คงจะพอเข้าใจกันบ้างเนอะก็คือเราต้องรีบนะคะรีบไปทำ ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนซะเลยนะคะก่อนวันที่ 25 หรือภายในวันที่ 30 กันยานี้นะคะสำหรับบุคคลกลุ่มแรกนะคะทุกคนต้องรีบๆทำกันหน่อยนะแล้วก็ถ้าไม่ทันยังไงนะคะคุณก็สามารถว่ามันติดธุระมากมายยังไงก็ เลื่อนไปได้แต่หมายความว่าเงินคุณก็เลื่อนด้วยนะถ้าอยากได้เร็วๆนะคะตาม ที่บอกวันเวลาวันที่นี้นะคะถ้าก็ยังไงก็รีบไปทำกันหน่อยนะคะโอเคถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงเราฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะคะเพราะว่าคิดว่าหลายคนนะคะอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกับเรื่องพวกนี้อยู่นะคะถ้ายังไงก็ช่วยแชร์ไปให้เขาฟังด้วยนะคะโอเคถ้าเกิดขอบคุณนะคะถ้าเกิดว่ายังไงแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เราในการทำคลิปหน้าต่อๆไปถ้ามีข่าวสารอย่างไรนะคะเราก็จะมาทำคลิปแจ้งให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะ